สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋มเอาบรรยากาศช่วงหิมะหยุดตกเอามาให้ดูนะคะ ข้างหลังนู้นจะเป็นเขานะคะ ข้างหลังเมืองตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟนะคะ พอดีว่าติ๋มปั่นจักรยาน มาดูพ่อใหญ่แกตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าตรงสนามเด็กเล่นที่จะเป็นที่แบบว่าเขาจะมารวมกันเหมือนช่วงฤดูร้อนนะคะ เขาจะมีแบบเหมือนปาร์ตี้เบียร์อะไรพวกเนี้ยกิจกรรมของในหมู่บ้านนะคะ นู่นน่ะนะคะ ก็แกก็จะมาตัดทุกปีนะคะ แต่คนอื่นไม่ค่อยเห็นมาตัดนะคะ ส่วนมากนี่จะเป็นที่เห็นก็จะเป็นพ่อใหญ่ แต่กรรมการในหมู่บ้านเขาก็จะให้ค่าไอ้เนี่ยนะคะ ค่าน้ำมันนะคะ ค่าเติมไอ้เครื่องตัดหญ้านะคะ ก็นี่จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เห็นปั่นจักรยานนะคะ สนามเด็กเล่น แล้วถึงที่นั่นก็จะเป็นแบบเหมือนก็ติ๋มเคยมาอยู่ประมาณ2ครั้งมั้งที่ว่าเขาจะมีเบียร์สดเทศกาลเบียร์สด เขาก็จะมีกลุ่มแม่บ้านทำอะไรมาขายเนี่ย แกก็จะตัดหญ้าอย่างเงี้ยนะคะ แกก็จะทำ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่น แกก็จะทำให้เด็กๆช่วงที่หิมะ ไม่มีแล้วนะคะ ช่วงหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะเนี่ยก็จะเป็นสนามเด็กเล่น แกก็จะตัดเนี่ย แกมาตัดทุกปีค่ะ ส่วนตรงนี้เขาก็จะมีเอาไว้สำหรับแบบ อะไรนะ แบบกิจกรรมเหมือนหมู่บ้านเราอะค่ะ ที่เทศกาลหน้าร้อนก็จะมีแบบเบียร์อาการ์เด้นนะคะ เบียร์สดอะค่ะ เทศกาลเบียร์สดเขาก็จะมีขายแบบ เป็นพวกคูปองขายเบียร์สดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีกลุ่มแม่บ้านญี่ปุ่นเขาก็ทำไก่ย่างอะไรพวกเนี้ยมาขาย ผัดโซบะอย่างเงี้ยค่ะ แกก็จะมาตัด ปกติถ้าไม่ตัดหญ้าก็จะขึ้นสูงมากเลยนะคะ พอเวลา เด็กๆเข้ามาเล่นสนามเด็กเล่นนี่ไงคะ เนี่ย ก็จะลำบากแกก็เลยมาตัดให้ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนเด็กประถมนะคะ อย่างวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็จะมีฝึกซ้อมกีฬานะคะ ฝึกซ้อมกีฬา เลี้ยวมาทางนี้ก็เป็น เข้าบ้านเต็มนะคะ นี่ก็จะเป็นถังขยะที่ เขาก็จะแบ่งเป็นเขตนะคะ การทิ้งขยะเขาจะไม่ให้มาทิ้งรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งของที่บ้านเด็กในหมู่บ้านที่ใกล้ๆกัน ก็ถึงบ้านแล้ว นี่ก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ต้นกุหลาบนี่ติ๋มซื้อมานี่จะ10 ปีแล้วนะคะ หอมหอม อันนี้เป็นกุหลาบ กุหลาบช่อเล็กนะคะ หอมมากเลย กลิ่นเขาขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะคะ กลิ่นความหอม เนี่ยค่ะ กลิ่นความหอมเขาขึ้นไปถึงห้องครัวบนบ้านเลยนะคะ นี่ติ๋มปลูกซื้อมาต้นเล็กๆเนี่ย ทนหิมะมากเลยนะคะ หิมะมาก็ไม่ตายค่ะ ความหอมเขา ดอกสีชมพูสวยด้วยนะคะ นี่ก็ดอกเล็กเริ่มบานละ ไหน เดี๋ยวป้าติ๋มจะพาไปเก็บไอ้นี่นะ บ้านพี่โบ ซากุรัมโบ ลูกเชอรี่ อันนี้เป็นเอกินะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนซาโจ้ค่ะ ซาโจ้ฮีโร่กิคุงเขานำหน้ามาแล้วนะคะ ที่เรามาเก็บข้าว รถซาโจ้จอดแล้ว วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลมแรง ฮะ โอ้โห โอ้โห <laughs> เจ้าของสวน อันนี้เป็นเจ้าของสวนนะคะ กำลังเก็บ อันนี้ซาโจ้ โอ้ นี่ติ๋มจะให้น้องไนท์เก็บ มันจะมีสองสายพันธุ์นะคะ อันนี้น้องไนท์ ไนท์อันนี้เป็นลูกเปรี้ยวนะลูก อันนี้ลูกเปรี้ยวนะลูกเล็กอะ่ะ
ฮะ อ๋อ
เนี่ยลูกเปรี้ยวแล้วต้นนู้นน่ะ ต้นที่ลุงเก็บอ่ะ
อืม
ต้นที่ลุงเก็บอ่ะ เป็นลูกที่หวาน เนี่ย ต้นนี้หวาน เนี่ยต้นนี้หวานลูก เนี่ย
อืม
ต้อง น้องไนท์เก็บดิ เก็บเป็นไหม นี่ฮีโร่กิคุงเรียกลุงจีจ้าง อันนี้นะคะ นี่ อันนี้เสีย นี่ลูกนี้เสีย อันนี้เป็นพันธุ์เปรี้ยวนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์เปรี้ยว พันธุ์ลูกเล็กพันธุ์เปรี้ยวค่ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์หวาน เนี่ยที่ติ๋มถืออยู่นี้เป็นพันธุ์หวานนะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่จะหวาน นี่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเปรี้ยว เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยใช้ เนี่ยเด็ดแบบนี้เนี่ย เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ย เนี่ยเด็ดขั้วอย่างเงี้ย แบบเนี้ย ถุงเอาวางไว้ก็ได้เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เก็บที่ลูกแดงๆอ่ะ เห็นไหมเดี๋ยวนี้นะคะ โดนฝน เสียดายเนี่ย โดนฝนเนี่ย โดนฝน
อันนี้มันจะถึง
ฮะ อันเปรี้ยว ต้นเปรี้ยว ลูกเล็ก ถ้าอยากกินเปรี้ยวก็เอาเนี่ยมันยังไม่สุกเห็นนะ เนี่ยมันยังไม่สุกอย่างเงี้ย อย่างแบบเนี้ยกำลังเริ่มสุกกำลังพอดี เนี่ย เวลาเด็ดก็เด็ดตรงขั้วเนี่ย เด็ดตรงขั้วตรงเนี้ย เนี่ย ค่อยๆเด็ด ถ้าอยากกินส้มก็ต้นนี้ แต่ถ้าอยากกินหวานก็
อยากกินส้ม
<laughs> ถ้าอยากกินส้ม เนี่ย ถ้าอยากกินหวานก็ต้นเนี่ย ต้นที่ลุงกำลังเก็บเนี่ย
อ๋อ อุ้ยอุ้ย
เนี่ยต้นที่ลุงกำลังเก็บ ไอ้เนี่ย ลาขึ้น เนี่ยดูดิ เนี่ยเสียดายอ่ะ ซื้อเขาแพงมากเลยนะในห้าง ตัวนี้ก็จะโดนฝน เนี่ยโดนฝนนะคะ เนี่ยโดนฝนแตกเลย เนี่ย เสียดายอ่ะ ซื้อในห้างแพงมากเลย เนี่ย กิ่งนี้ไม่ได้แล้วน้องน้อย กิ่งนี้ไม่ได้แล้ว ไปเอากิ่งใหม่ลูก
กิ่งเนี้ย
ไปหากิ่งใหม่นู้น กิ่งตรงพี่โบอ่ะ เดินไปตรงพี่โบอ่ะ เนี่ย อะไรสองคนคุยอะไรกัน สองคนเถียงอะไรกัน ลมแรงมากเลย อันนี้มาชมสวนนะคะ สวนซาโจฮิโรกิคุง อะไร ฮิโรกิคุง โตโก ฮิโรกิคุง โตโก อยู่ตรงไหนลูก สกปรก
ほら、まだなんだ、取ってちょうだい。
สกปรก
取ってね。取ってね。
ไปเอาไอ้นี่ไปลูกไป ไปเก็บเชอรี่ไป ไปเก็บลูกเชอรี่ไปเร็ว ไปเก็บเชอรี่กับป๊าป๊านะ หรือจะไปทำนาลูก โอ้ยหนาว นี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ นี่ยังไม่สุก ต้องรออีก แต่ถ้ารอแล้วก็ไม่มาเก็บก็อีกาค่ะ เพราะว่าสวนบ้านน้องโบเขาไม่ได้มีไอตัวปิด <laughs> มีคนแซวอยู่ข้างหลัง <laughs> มีคนแซวอยู่ข้างหลังนะ
อีกากับอีแกไหนน่ากลัวกัน
ฮะ นี่ต้องจ่ายเงินให้เจ้าของสวนก็ด้วยนะ รู้ไหม <laughs> จ่ายเงินให้ซาโจ้ก็ด้วยนะ มาเก็บซากุระโบมาเก็บลูกเชอรี่อ่ะ มาเก็บฟรีไม่ได้นะ ซาโจ้เขาคุม อันนี้เป็นสวนบ้านฮีโร่กิคุงนะคะ ไม่ใช่บ้านน้องโบนะคะ เป็นฮีโร่กิคุงค่ะ
จะเหนื่อยอะเต็มไม่เอาสักทีอ่ะ ตัวเองไม่สวยไง
ไม่ อันนี้เขาอัดวิดีโอ เขาอัดเอาไว้ก่อนที่เขาจะกลับเมืองไทยไง ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟ อันนี้พอซาโจก็เก็บไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ต้นเนี้ยเป็นตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเนี่ย พ่อสามีของโบเขาเก็บปลูกเอาไว้
พ่อแม่ยายติ๋ม
อะไร อะไร นี่ลูกดูสิคะ นี่ ถ้าไปซื้อเขาแพงเมื่อวานนี่แม่ดูที่ห้างนะโคตรแพงเลยอ่ะ700 กว่าเยนอ่ะ
6,400นิดน้อยเดียว แม่บอยค่ะหนูกล่องละ4,400
แพงมากเลยอ่ะ
ป้าโบแม่
นี่นะคะ นี่ซากุรัมโบ นาย
มันย้อนแสง
โอ้ยย้อนแสงย้อนแสงนายมานี่ นายมากินดูดิลูกอ่ะ กินดู
เนี่ยโอ้ย ชอบ
สวนพี่โบเยอะมากเลย เนี่ยค่ะเนี่ย แล้วก็มีลูกบวยด้วยนะคะอุ้ยลูกน้อยไหน เดี๋ยวขอโทษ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  ป้าติ๋มจะให้ดูลูกบวย นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกบวย นี่ลูกบวย แต่อันนี้แมงกิน
เก็บเอาไปกินกับน้ำพริกที่ไร
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวแม่จะรอให้มันลูกมันใหญ่อีกนิดนึง
ไม่เผื่ออยากเอาไปกินกับพริกเกลือนะ
เนี่ยอันนี้เป็นลูกบวยนะคะ เดี๋ยวป้าติ๋มจะให้ดูไอ้นี่ดูนาข้าวพี่โบที่พี่โบที่พ่อสามีพี่โบทำอ่ะตรงนู้นอ่ะ ข้างหลังนั้นก็เป็นสถานีรถไฟ เนี่ย ข้างหลังนู้นเป็นสถานีรถไฟนี่โลกิกุง อันนี้ยายติ๋มขอกินหน่อยนะลูก <laughs> ขอโอ๊ยย้อนแสง ขอ ฮีโร่กิกุงกินนะคะ อันนี้ป้าติ๋มจะพาดู เดินมาทางนี้ ข้างหลังนี่เป็นทีมงาน ขนข้าวนี่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวหันหลังกันนะคะ หันหลังกัน เนี่ยไงเนี่ยที่ป้าติ๋มมาขนข้าวช่วยพี่โบเนี่ยแปลงนาเนี้ย เนี่ย ที่เวลาที่ฝนตกอ่ะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยแปลงเนี่ยแปลงนาพี่บ้านพี่โบเนี่ยแปลงเนี้ยเนี่ย แปลงเนี้ยแปลงนา ข้าวสวยเนี่ยที่นี้เป็นของพี่โบหมดเลยนะ เนี่ยสีฟ้าเนี่ยที่ตรงเนี้ย เนี่ย
แล้วรถอันนั้นรถพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงแถบนู้น แถบนู้นไม่ใช่เนี่ยแถบตรงนู้นไม่ใช่แต่แถบเนี้ย เนี่ยแถบเนี้ยพี่โบเขากำลังปลูกฟักทองเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยเธอเดินไปดูดิ เนี่ยฟักทอง เนี่ยแปลงฟักทอง ฟักทองเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเวลาข้าว
แมงมุม
เดี๋ยวเวลาข้าวสุกอ่ะ ข้าวแบบไอ้นี่เดี๋ยวก็จะได้มาช่วยกัน เนี่ยนะคะ เวลาข้าวแบบฝนตกเวลาแฟนน้องโบเขา ไปทำงานโดนฝนเนี่ยค่ะต้องรีบมาช่วยกันขนเหมือนคลิปที่ผ่านมาค่ะ เนี่ยป้าติ๋มมาช่วยเนี่ยแหละเดี๋ยวแต่ถ้าน้องไนท์ไปโรงเรียนก็ไม่ได้มาช่วยไป กลับบ้านละเท่านี้ ขอบคุณเนี่ยขอบคุณ FC ก่อนที่ป้าติ๋มจะ
ขอบคุณครับ